เมื่อกี้คุณธัญญาเกริ่นเข้า
ใช่ค่ะ
ว่าคุณดาวมยุรีจะมานะคะประกาศว่าเลิกกับสามีมาที่อยู่กันมาตั้งนาน
ค่ะ อือฮึ ใช่เห็นว่า20 กว่าปีใช่ไหมคะ
นะคะแล้วตอนนี้ 20 กว่าปีไปคบกับคนใหม่เห็นบอกเคยเป็นเกย์ จนผู้ใหญ่ฝ่ายชายไม่ปลื้มที่มีข่าวออกมาสั่งห้ามคู่กันแล้วเป็นยังไงไม่รู้บอกว่าช่วยกันดันใช่ไหมคุณดาวมยุรีจะช่วยกันดันจะเป็นยังไงนั้นนะนี่เราเห็นภาพกันอยู่แล้วตรงนี้และนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะตอนนี้นะคะเชิญคุณวู้ดดี้กับคุณมดดำขอต้อนรับคุณดาวมยุรีค่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณ
ค่ะ
ะ
ดาวครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เข้าเรื่องเลยดีกว่าอย่างที่คุณตั๊กได้เกริ่นเอาไว้เนี่ยคือเขาบอกว่าแฟนเป็นเกย์แฟนล่าสุดเนี่ยอดีต
โอ้โห ค่ะ
เป็นเกย์แล้วดาวก็ยอมรับได้อันนี้มันจริงไหมฮะ
เดี๋ยวขอออกตัวนิดนึงก็คือแบบไม่ใช่แฟนเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือกับน้องที่โดยน้องเอ็มธนวัฒน์เนี่ยเป็นภาพโดยโดนเอาขึ้นว่า
ครับ
ก่อนหน้านั้นเขามีนักข่าวมาถามดาวบอกว่าเอ๊ะ ถ้าอดีตแฟนที่คบถ้ามีว่ามีข่าวบอกว่าเขาเป็นเกย์
อืม
รับได้ไหมดาวไม่ได้หมายถึงว่าน้องเอ็มคนนี้ดาวหมายถึงว่าก็พูดในทางรวมๆว่าก็โอเคถ้าเราจะคบใครเราไม่ได้มองที่อดีตอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยนะคะบังเอิญว่าทางหนังสือเอารูปน้องคู่ขึ้นไปมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าก็อาจจะกระเทือนน้องเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
จริงๆดาวถ้า
ซึ่งน้องคนนี้เป็นเกย์หรือ
สรุปน้องเป็น
ไม่ได้
ยังไงฮะ
เกย์ไหม
เป็นค่ะน้องไม่ได้เป็น
น้องคนนี้ก็ไม่ได้เป็นเกย์
เป็นผู้ชาย
ไม่ได้เป็นค่ะ
สรุปแล้วคุณเป็นแฟนกับเขาไหมดีกว่า
เออ
อ๋อกับน้องเหรอคะเป็นแฟนกับเขาไหมจริงๆจริงๆแล้วดาวกับน้องเอ็มเนี่ยเคยทำงานดาวเคยอยู่ในค่ายบริษัทแสงระวีมานะคะก็เลยแบบว่ามีงานทำงานเพลงมาออกมาชุดหนึ่งชุดดาวมาแล้วจ้าแล้วก็มีเพลงคู่ซิงเกิลกันมา2เพลงทีนี้ด้วยความที่ดาวเข้าไปอยู่ในค่ายดาวก็
ครับ
เวลาไปงานสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะชวนน้องไปด้วยเพราะว่าในค่ายในบริษัทเนี่ยจะไม่ค่อยมีPR
ครับ
ทำงานโดย
อืมอืม
ดาวก็จะเป็น PR ตัวเองแล้วก็จะชวนน้องไปงานโน่นงานนี่โดยเสร็จแล้วก็จะชอบโพสต์ ด้วยความช่วงนั้นมันอาจจะเป็นด้วยที่เราเลิกกับอดีตสามีมันก็เลยมีกระแสมาว่าเขาเป็นบุคคลที่3หรืออะไรอย่างนี้
ครับ
สรุปโดยสรุปความสัมพันธ์ของคุณกับ
ก็คือสนิทกัน
แล้วเขาไม่ได้เป็นเพื่อนสาว
สนิทกัน ไม่ใช่ค่ะคือน้องเป็นคนที่นิสัยดีน่ารักก็คือสนิทกันด้วยความที่เราทำงานกันมาก็มีสิ่งดีๆที่ให้กันก็คือสนิทสนมกันเรื่องการทำงานเรื่องการปรึกษางานอะไรอย่าง
ครับ
หรือเอาตรงๆถ้าสมมตินักข่าว
เงี้ยค่ะ ค่ะ
จะต้องถามว่าคุณสร้างข่าวหรือเปล่า
อืม
คุณไปสร้างข่าวนี้ขึ้นมาหรือเปล่าว่าเหมือนประมาณว่าอู้แต่ละมีน้อง
อืม ค่ะ
ครับ
ชอบเด็กน้องเป็นเกย์หรืออะไรอย่างเงี้ย
บังเอิญว่าจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
อ๋อไม่ค่ะไอข่าวนี้มันออกมาก่อนที่เราจะทำซิงเกิลเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีข่าวกับน้องบอกว่าเป็นบุคคลที่3บ้างล่ะ
หรือเปล่า ครับ
จีบกันบ้างล่ะอะไรเงี้ยด้วยความที่อยู่ค่ายเดียวกันเนี่ยดาวก็มองว่าเราดาวเป็นคนชอบ entertain มากกว่าหมาย
ครับ
อืม
ถึงว่าชอบไปไหนก็ต้องดูแล น้องนักร้องในค่ายเดียวกัน ถ่ายรูปหรือว่าไปไหนก็ต้องแบบเหมือนสนิทสนมกันนะคะในเรื่องการทำงานแล้วก็มีสิ่งดีๆปรึกษาคุยกันเรื่องการทำงานด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ที่เข้าวงการมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ครับ แต่ตอนนี้คนคนนี้ที่เป็นนักร้องต่างค่าย
อืม
ไปแล้วใช่ไหมครับหรือยังไงฮะ
ค่ะ ตอนนี้ดาวก็ขออนุญาตบริษัทแสงระวีออกมาทำซิงเกิลของดาวเองนะคะน้องก็อยู่บริษัทแสงระวีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ยังอยู่บริษัทเดิมค่ะ
ซึ่งน้องเอ็มนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้องเอ็ม
เจ้าของเพลงบ่องตรงรักน้องจังเลย
บอกตรงรักน้องจังเลย
เพลงนี้ต้องบอกว่าออกมา 22 มกราคมมียอดวิวใน
ค่ะ
YouTube ล่าสุดประมาณเกือบ 9,000 นะครับผลงานละครเล่นเป็นพระรอง
ค่ะ
บ้างประปราย
ค่ะ
เขาบอกว่าหน้าตาดีคมคายคล้ายท็อปจรณใช่ไหมประมาณนี้ป่ะคนคนนี้
อืม ดาวไม่ทราบว่าน้องเหมือนใคร
เออ
ค่ะแต่ว่าก็มีละครของเขาก็มีละครทางช่อง9ออกมาเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก่อนถามนิดนึงข่าวมันเริ่มได้ยังไงมันมาจากอะไร
เออ
ข่าว
เพราะฟังแล้วผมงงมาก
ด้วยความที่ข่าวอาจจะเริ่มจากที่ดาวเข้าไปทำงานบริษัทแสงระวีแล้วทีเนี้ย
ครับ
เวลาไปงานนั่นงานนี่งานสื่ออะไรต่างๆเนี่ย ดาวก็ไปด้วยกัน ไปทุกงานแต่ว่าไม่ได้มีดาวไปคนเดียวก็จะมีน้องทีมงานแดนเซอร์จะมีพี่เลี้ยงอะไรต่ออะไรไป
ครับ
ด้วยความที่ดาวเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
ครับ
ถ่ายรูปปุ๊บไปงานไหนก็จะโพสต์ข
อืม
ึ้นหน้า IG ให้แฟนคลับแฟนเพลงได้รู้ว่าวันนี้เราไปทำงานที่ไหนเราไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็มันก็เกิดจากข่าวตรงนั้นแล้วก็จากกระแสที่ว่าด้วยความที่เราเลิกกับอดีตพ่อของลูกมันก็เลยเป็นกระแสมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเวลาตอนนั้นมีข่าวเรื่องน้องขึ้นโรงพักด้วยความที่เราอยู่บริษัทแสงระวีเนี่ย
อืม
ดาวก็ไปเป็นเพื่อนด้วยความที่เรารู้เรื่องกันว่าน้องโดนแฮ็กข้อมูลที่ว่าเอาชื่อไปแอบอ้าง
เอาอย่างนี้แต่เขาบอกว่า
ครับ
หลายๆอย่างเป็นมา
เหมือนทางบริษัทเขาไม่ค่อยปลาบปลื้มคุณเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเด็กคนนี้เขากำลังจะปั้น
เออ
เขากำลังจะปั้นให้เป็นนักร้องที่แบบว่าหน้าตาดีหรืออะไร
อ๋อ
ใช่
แล้วคุณก็ไปกินแบบว่าไปกินเด็กเขาอะเอาง่ายๆ
ค่ะ อืม
อย่างนี้จะมีปัญหาไหม
รู้สึกไง
ยังไม่ถึงขนาดว่ากินเพียงแต่
ครับกับบริษัท
เขาบอกคุณไปกินเด็กในสังกัดเขาอะ
ว่าเรา อ๋อ ก็เพียงแต่ว่าคบกับน้องมีสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ถึงขนาดว่าอุ๊ยไปกินเด็กเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทราบตรงนั้นแต่เพียงแต่ว่าดาวเป็นคนทำงานเป็นคน
แต่นี่มันเป็นข่าวเฉาทางค่ายเขาว่ายังไงบ้าง
เออดาวไม่ทราบก็อาจจะไม่ค่อยปลื้มกับข่าวนะคะดาวก็ไม่ทราบเพราะว่าทุกคน
คิดว่าค่ายไม่ปลื้มกับคุณไหมฮะตอนนี้
ดาวไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าดาวถือว่าดาวเป็นคนทำงานดาวมองที่งานมากกว่าที่จะบริษัทเขาไม่ปลื้มกับดาว
เออ
เพราะว่าเขาบอกว่าน้องกำลังจะเป็นพระเอกด้วยซ้ำไป
อืม ใช่
ค่ะ
กำลังจะเป็นพระเอกเป็นพระเอกละคร
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบว่ามันมีข่าวกับคุณมันจะทำให้แบบว่าเหมือนแบบว่า
อืม
ไม่ดีเท่าไหร่อะไรยังไง
เอออันเรื่องที่การที่น้องจะเป็นพระเอกหรือจะกำลังปั้นอยู่อันนี้ดาวเข้าใจแต่ว่าอันนั้นมันดาวไปห้ามเขาคิดไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นผู้ปั้นทีเนี้ยดาวเนี่ยดาวทำงานของดาวเนี่ยมันเราอยู่ในสื่ออะค่ะมันห้ามที่จะเป็นข่าวกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าดาวทำงานมาตั้งแต่สนิทกับน้องมาตั้งแต่ดาวเริ่มเข้าไปอยู่บริษัทแสงระวี
อืมอืม
ก็ทำงานกันมาเรื่อยๆทำงานกันมาเรื่อยๆแล้วไปไหนก็ป้อนงานกันไปงานสื่อก็ชวนกันไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็ห้ามที่จะเป็น
เนี่ย
ข่าวอะไรกันตรงนี้ไม่ได้
แล้วคุณก็คิดดูอยู่ดีๆเด็กเด็กกำลังจะเป็นพระเอก
คือ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นเขายังไม่เป็นนะ
ผมขออ่านข้อมูล
อืม
ค่ะ
ที่มีการรวบรวมนะ
อืม
ก็คือว่าเขาบอกทางเจ้าของค่ายเนี่ยอาจจะไม่สนิทใจกับพี่ดาวเป็นการส่วนตัว
ค่ะ <chuckles>
คือพอเด็กในสังกัดเนี่ยที่ปั้นมาเนี่ยกำลังจะรุ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยไม่อยาก ให้มีข่าวเฉา
อื
อืม
นะเพราะกำลัง
ม
จะได้ดีเป็นพระเอกที่ช่องน้อยสี
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องการให้คุณดาวเนี่ยช่วยโปรโมทเพื่อหวังทวงบุญคุณ เพราะทางค่ายอยาก
อืม
ได้ขึ้นชื่อว่าปั้นให้ดังเองกับมือ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่อยากให้มีข่าวว่าเคยเป็นเกย์
อ๋อ
อืม
เป็นแฟนดาวมยุรี
อ๋อ
อืม
ค่ะ
หรือดาวเป็นเจ๊ดันพาเดินสายพบสื่อจนเป็นที่รู้จักนี่คือประเด็น
อ๋ออันนี้ดาวไม่ทราบนะคะดาวเพิ่งทราบวันนี้ว่าอ๋อทางบริษัทเขาไม่ปลื้มหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ถ้าดาวเข้าไปอยู่บริษัทไหนเนี่ยถ้ามีน้องศิลปินร่วมค่ายที่เขายังไม่รู้จักสื่อเลยด้วยน้องที่เพิ่งเริ่มออกอัลบั้มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนที่ ทำยังไงดีล่ะเวลาไปงานมีน้องในค่ายก็ต้องชวนกันไปไปสื่อไปโน่นไปนี่ไปนั่น
อืม
แต่ด้วยความที่เราเป็นคนหวังดีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เวลาคบใครหรือเวลาน้องไม่มีอะไรที่รู้จักก็ชวนกันมาอย่างเงี้ยดาวก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะปลื้มหรือไม่ปลื้มด้วยความเราเป็นคนที่
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบว่า ให้เป็นผู้ให้เป็นผู้ที่แบบอยากให้น้องมารู้จักคนในวงการรู้จักสื่อรู้จักรายการต่างๆรู้จักสถานีวิทยุหรือว่าพี่ดีเจอะไรต่างๆอย่างเงี้ยดาวจะเป็นคนแบบนี้
อืม
วู้ดดี้คอยถามคำถามหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ถามแบบตรงๆ
ได้ค่ะ
ถามแบบ อยากให้ตอบแบบจริงๆเลย
ค่ะ
คือไม่ได้คิดเกินเลยพี่น้อง
ถามว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดกันเลยว่าพี่น้องแต่ว่าถ้าอนาคตดาวไม่ทราบเพราะว่าน้องเขาก็ชอบรุ่นใหญ่อยู่แล้วอันนี้ดาวไม่รู้กับเขา
อ๋อน้องเขาชอบคนแก่
ไม่ใช่ค่ะชอบคนรุ่นพี่
คุณคิดว่
อ๋อ
อันนี้แล้วแต่เขา
าเขาคนนี้น้อง
น้องน้องน้องเอ็มน้องเอ็มน้อง
น้องเอ็ม
เอ็ม
เอ็มน้องเอ็ม
ค่ะ
คุณคิดว่าน้องเอ็มคนนี้ชอบคุณไหมเอาจริงๆตรงๆ
ชอบไหมอาจจะชอบเรื่องการทำงานนิสัยใจคออาจจะชอบว่าเรา
เอาแล้วคุณอย่าไปเฉที
เขาเคย
<laughs> คือ
ขอคุณไปเขา
คุณกินกันหรือเปล่ากิน
คุณ
เคยขอคุณ
กันหรือเปล่
ขา
ไปกินข้าวหรือเปล่า
า เอ
ไม่
อ
บอกตรงก็ได้ว่าเคยไปทานข้าว
อ่ะ
อืม
เคยไปทานข้าวด้วยกันแต่ไม่ได้ไปกับดาวสองคนไง
เออ
ก็ไปทั้งทีมงาน
แล้วคบกับเขาหรือ
แต่ยอมรับได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
เปล่า
ว่ามีแอบมีใจนิดนึงแต่ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีปั๊มปั๊มปั๊มหรือว่าไม่ได้อะไรกัน
เออ แอบมีใจเนี่ยมันก็มี
อะไรคือปั๊มปั๊มปั๊มอ่ะอ๋อ
ปั๊มปั๊มปั๊มคือ
มันก็มี
เหรอเหรอเหรอ
เต้นเต้น
บ้างชื่นชอบเขา
อ๋อ
dance
ก็นิสัยดีไง
เออเออเออ
มันก็มีบ้างน้อง
โอเค
สรุปเป็นแฟนกับเขาหรือเปล่าคุณดาว
ก็นิสัยดี ตอนนี้ยัง
อย่างคบ
ตอนนี้
ยัง
พูดคุยกันอยู่หรือเปล่า
ยังเพียงแต่ว่าคบกันไว้ก่อนคบไว้ก่อนคบ
แล้วชอบเขาไหม
เขาก็หน้าตาดีนะเพียงแต่ว่า
อ่ะโอเค
คุณดาวมันมีแค่สองคำตอบชอบหรือไม่ชอบชอบไหมครับ
ชอบหรือไม่ชอบ
ก็ชอบ
เออชอบ
โอเค
จบแต่ว่
จบ
จบ
าอันนั้นอนาคตเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมเดี๋ยวก็กระเทือนค่ายเขาอีกกระเทือนละครน้องอีกก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม เออ
คุณผู้ชมผมว่าคำตอบของเรา
อีกอ่ะ
clear cut ชัดเจนมากนะ
เคลียร์คัดแล้วล่ะ ขอเคลียร์แล้วสรุป
มาดามอยากถามอะไรอีกไหม
ฮะ อะไร ก็บอกก็ชอบก็
สรุปกินเด็กนะสรุปกินเด็กเนาะ
อะไรนะ
สรุปกินเด็ก
นิดนึง
เด็กอย่าว่าแต่น้องเอ็มเลยที่มาชอบดาวอ่ะยังมีเด็กหลายๆคนมาชอบดาวเยอะมาก
โอ้ พอแล้ว ไหนไหน
จริงๆ
นี่
พอแล้ว
จริงๆเอาจริงๆ
คุณดาวมีซิงเกิลใหม่คุณผู้ชมเขาหาว่าฉันชอบเด็ก
เออ ใช่
นั่นไง
ก็ยังมี
ไม่รู้ว่าเข้ากับคอนเซปต์ข่าวหรือเปล่า
ก็ใช่ไง ช่วงนี้
ก็คนก็งงว่าไอ้เต้าข่าวขึ้นมาเพื่อซิงเกิลนี้หรือเปล่า
ไม่มันเป็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วจริงๆค่ะแล้วก็อัลบั้มตัวนี้ทำเองคิดคือก่อนที่จะมาทำงานเพลงตัวเนี้ยดาวก็หาเพลงอยู่แล้วไหนๆก็โดนคนพูดเมาส์เยอะแล้วเอาแต่งมาเป็นเพลงซะเลยอะไร
เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน
เดี๋ยวให้
เงี้ย
ให้โชว์เลยดีกว่า
standby โชว์เลยดีไหม
โอเค
เออ
ได้ค่ะ
ระหว่างนี้คุณผู้ชมต้องขอสรุปก่อนนิดนึงกับประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าคุณดาวนี่กินเด็กหรือเปล่าวันนี้ที่เราได้คำตอบนะฮะมันก็คือประมาณ 50-50
50 วันก็คงจะ ก็คงจะฮังเขาแหละฮังไหมคงฮังอ่ะนึกออกไหม
เออ นะฮะก็คนอย่างดาวมยุรีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกาะใครดังนะมีแต่จะช่วยดันให้ดังมากกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เออ ฮะ
เรามาดูซิงเกิลใหม่นะที่เข้ากับคอนเซปต์ของการพูดคุยเมื่อกี้นี้เพลงของคุณดาวชื่อเพลงว่า
เขาหาว่าฉันชอบเด็กครับคุณดาวมยุรีครับ
คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็ก อันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะจะไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะ ไม่เอาไม่พูดอยู่ดีๆดูดีดันโดนข่าวเช้า เรื่องราวความรักกระฉูด ฉันชอบเด็กอายที่สุดได้โปรดหยุดนะความสงสัย อยู่ดีๆเด็กๆดันเดินมาทัก มาซบปากซบแขนซบไหล่ จะคิดมากอิจฉากันไม่ได้เด็กคงอุ่นใจถ้าได้อยู่ใกล้เรา คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน จะว่าไปละบางทีก็เหงา มีคนรู้ใจอ่อนกว่าก็ไม่เมา มาหยอกมาเย้าเอาใจกระนุงกระนิ่ง
ตื่นมาคุย